เราจะพูดถึง Samsung Galaxy S25 Ultra ที่อาจจะมีการอัปเกรดกล้องยกชุด ในส่วนของ Galaxy S25 และ S25 Plus นั้นอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Sí, ¿vos de qué parte sos?
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เหลือเวลาครึ่งปีนะครับ ก็จะใกล้ถึงการเปิดตัวอีกแล้ว คือมันอีกนานอยู่นะ แต่ก็ช่วงนี้แหละข่าวหลุดจะเริ่มมาแล้วสำหรับตัว Samsung Galaxy S25 Series นะครับ ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า ก็มีหลายส่วนแหละ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ จาก Galaxy Club นะครับ ที่อ้างว่า Galaxy S25 และ S25 Plus เนี่ยทั้ง2รุ่นมาตรฐานจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก ในเรื่องของกล้องเนาะแต่จะมีเพียง S25 Ultra เนี่ยจะมีเป็นตัวท็อปนะที่เขาจะแบบอัพยกชุดไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ S25 และ S25 Plus ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตามเดิม ส่วนในรุ่นที่ 4 ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตัว S25 Ultra ตัวนี้จะไปในทิศทางไหน คือกล้องเลนส์หลักอาจจะมีการอัปเกรดไปถึง 200 ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide 50 ล้านไหม Telephoto 50 ล้านไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นแบบ 2 ล้าน 12 10 50 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าแบบเป็นความชัดใหญ่หมดเลยก็ตอบโจทย์ อย่างไรก็ดีนะครับ ความละเอียดไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณภาพออกมาดีเนาะ หากแต่ขึ้นอยู่กับขนาดและประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์นะครับ ชุดเลนส์ ซอฟต์แวร์อัลกอริทึมต่างๆด้วยนะครับ รวมถึงสภาพแสงนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ให้ภาพนั้นออกมาดีมากยิ่งขึ้น แต่ปีนี้เน้นในเรื่องของ AI เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าจะเน้นเรื่องไหนอีก ก็เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมแน่ คิดว่าช่วงเนี้ยหลังๆเนี้ยแหละเดือนท้ายๆก็จะมีข่าวๆเกี่ยวกับมือถือ Galaxy S25 Ultra หลุดออกมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะทยอยอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย